กลับเข้าสู่รายการบิสเฮฮาครับ และตอนนี้ก็สู่ช่วงหุ้นเฮฮา ทำไมถึงมาเที่ยวเมืองไทย
เห็นบอกว่าช่วงนี้จะได้คอนดอมคอนดอม
คอนเดี๋ยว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 คอนโดอะไรคอนโด
คอนดอมอ๋อคอนโดโอ้ไม่ค่อยแตกฉานภาษาไทยเออ
อ๋อ นี่คือจะมาเพื่อที่จะชิงโชคหวยชาเขียวประเทศไทยใช่ไหม
โอ้โห ใช่เลย
นี่ดังไกลไปที่ประเทศจีนเลยเหรอ
โอ้โห ผมเป็นแขก
อ๋อเหรออ๋อไม่แขกเหรอ
เออไม่เกี่ยวอะไรกับจีนเออ
แล้วแม่เป็น
เป็นเด็กเสิร์ฟได้กันหลังร้านโอ้ยบอกไปแล้วเออ
อ๋อเหรอ
อ่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทำอาชีพอะไรเนี่ยก่อนมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเนี่ย
ก่อนมาที่ไทยนะเป็นนักดนตรีไงเห็นผมยาวขนาดนี้เป็นอะไรเป็นนักดนตรี
เออ เล่นอะไรเล่นเล่นเลย
เล่นคีย์บอร์ด
เล่นคีย์บอร์ดเหรอเอามาป่ะ
นี่ไงนี่เอามาด้วยผมติดตัวตลอด
อ่า สหกดเอโทเอก
เอกอาสว
ไอ้บ้า
เออ
คนละอย่างกันปะโทเอาเอาเอา
นี่ นี่อยู่บนเครื่องนะ
อ่ะ
นอนน้อย
นอนน้อยเหรอ
เออ
เอานอนน้อยทำไมอ่ะ
นอนคนเดียวไงไม่มีใครนอนเลย
อ๋อเหรอ
เออแล้วก็นอนไม่ค่อยเต็มที่
เออ โอ้ก็แสดงว่า นอนดึกตื่นเช้าดิ
ที่มันกว้างไง นอนไม่เต็มที่อ่ะเอออ่ะ
แม่ไอ้บ้า มันกวนจริงๆเลยเอ้าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเรื่องราวของหวยชาเขียวเนี่ยน่าคุยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยจริงๆฮะตอนนี้เนี่ยเสียตันแห่งอิชิตันประกาศแจกไปเลยครับหวยชาเขียวงวดนี้
อ่ะ โอ้ย อืม นั่นไง โอ้โห
คอนโดมิเนียมฮะเสียตันบอกเขาเนี่ยเอาคอนโดไป
อืม เอาคอนโดไป
คราวหน้าแจกเครื่องบินแม่งเลย
<laughs> เครื่องบินเจ็ตเลยนะเขาไม่ได้พูดเลย
คือคือการแจกนี่มันรุนแรงซะเหลือเกินนะฮะเอาเดี๋ยวมาดูก่อนแล้วว่ารางวัลเนี่ยมันได้อะไรบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์อะไรกันนะครับ
อ่ะโหดมาก อ่ะ นี่เลยคอนโดที่ทองหล่อเลย
อ่ารางวัลนะครับเท่าไหร่
มูลค่าได้สิบ สิบห้าล้าน
เออคอนโดสุดหรูทองหล่อสิบห้าล้านนะถ้าเกิดว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองอ่ะ
อืม ใช่ รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองอะไรอะนะคอนโด
คอนโดมิเนียมนะฮะ
อืม
เดอะริเวอร์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาพื้นที่หกสิบเก้าตารางเมตรหนึ่งห้องสิบล้านบาทโอ้โห
อันนั้นไง โห
รางวัลที่สามอ่ะ
รางวัลที่สาม
รถยนต์ Mercedes-Benz
เออเฮ้ย
จี แอล เอ สองร้อย
รุ่นไหนไม่เคย
สามารถเข็นได้
เอ้ยบ้าแล้ว
<laughs> ไปจ่ายตลาดได้
พวงมาลัยหน้านะอ่ะ
เออนั่นแหละยี่สิบแปดคันคันละสองล้านกว่า
โอ้โหแม่เจ้า
รวมห้าสิบแปดกว่าล้านแล้วรวมคือของอิชิตันเนี่ยรวมแปดสิบกว่าล้าน
อืม
เออมาดูโออิชิบ้าง
อืม แจกทอง
แจกทอง
ใช่เป็นปี๊บเลย
ใช่ฮะทองม้วน
<laughs> ไม่ใช่
แล้วก็แจกนอกจากทองม้วนแล้วแจกทองเนื้อก้าวด้วยเทินเบามาเลย
ทอง <laughs> นั้นมันหนังเออนี่ไง
รอละ ทำให้
แจกกันเข้าไป
สาเหตุที่เขาแจกทองเพราะว่าผู้ถือหุ้นใหญ่เขาเนี่ยทำบริษัทน้ำเมาแล้วเขาคิดถึงลำยองทองเนื้อก้าวเขาเลยแจกทองเป็นเหมียวแทน
เพราะอะไรครับ <laughs> โอ้โหคนละอย่างกัน เออ
คนละอย่างกันไม่ใช่แจกทองนะครับแมวเหมียวเนโกะครับมูลค่านะรางวัลละเจ็ดสิบล้านสี่รางวัล
เออ นี่แมวเหมียว อ่ะฮะ โอ้โหแจกแล้ว
และนอกจากนั้นก็แจกเงิน หนึ่งแสนบาทสามร้อยรางวัล
อือหือนั่นเลย
คือทั้งแจกใหญ่และแจกเยอะ
อ่าฮะ
นะครับก็คือจะสู้กันมาแม่ทำให้ผมเนี่ยคิดเลยว่าเราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ได้อย่างไรครับ
นี่รู้เปล่าว่าหวยชาเขียวมันเกิดขึ้นมาจากอะไร
จากอะไรเอ่ย
มันเกิดขึ้นมาจากฝา
โอ้โห ทะลุล้านเลยนะอ่ะ
ไม่ใช่ มันเกิดขึ้นมาจากคุณตันอิชิตันนี่แหละ
ครับ
ตอนแรกเขาอยู่โออิชิ
ใช่
แล้วเขาก็ทำแจกเงินล้านทุกวัน สามสิบ วัน สามสิบ ล้านจำได้ใช่ไหม
อือหือ ได้ได้ได้
จนกระทั่งเสี่ยเจริญเนี่ยเห็นภาพ
โอ้โห
ก็เลยไปซื้อโออิชิ
นั่นไงช่วงนั้นผมเลยเข้าโรงพยาบาลเช็คเลยเบาหวานเป็น
ใช่ ใช่ไหม เบาหวานใช่ไหม เสี่ยเจริญเห็นครับก็เลยไปซื้อโออิชิ
อ่ะ ซื้อมา
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วเปิดฝาแล้วรอลุ้นล้าน <laughs> ช่วยเจอ
ไม่ใช่เขาซื้อบริษัท
ซื้อบริษัทเลย
เออ
ทีนี้เนี่ยพอซื้อบริษัทเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับคุณตันก็เข้าไปทำงานตรงนั้นก็ตามสัญญาออกเมื่อกันยายน
อ่ะ เขาอ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อ่าครับแล้ว
นะครับแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อืม
กลางปี
กลางปีเป็นไง
ก็เริ่มมาทำอิชิตันเพิ่มขึ้นมา
อ่าฮะ
และนี่คือสาเหตุที่ทำให้การแข่งขันมันรุนแรงซะเหลือเกิน
โอ้มันรุนแรง โอ้โห
ยังไงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ยังไงฮะ
เกิดการแข่งขันกันอย่างรุนแรง
โอ้โหตลาดชาเขียวนี้เติบโต
เสี่ยตันใช่เอาเอาพี่โน้ต
พี่โน้ตเลย
พี่โน้ตโน้ตอุดมแต้พานิช
นึกว่าโน้ตเชิญยิ้มมาฮากันเลยนะ
นั่นแหละมาปากค่อย
ไม่ว่า
<laughs> โน้ตอุดมแต้พานิช
อ่ะฮะ
บินไปญี่ปุ่น
ไปเลย
ในฝั่งของ โออิชิ
โอ้ย
ก็เอาดาราเซเลบไปกันเต็ม
โอ้โหเซเลบเซเลบเต็มไปเลย
เห็นเห็นเจ๊ นั่นไม่ใช่ <laughs> นั่นแกตัดเล็บไม่ใช่
อะไรนะ
เจเอเจเอสุภชัยไปด้วย
ฮะ โอ้สวัสดีฮะ
เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนั่นคือปีนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่แข่งขันกันแล้วมันก็ทำให้ตลาดโตโตมาก
ปีนั้น ใช่เลยฮะ โอ้โหโตมากมาย
จาก เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน
เป็น
ล้าน
โอ้โห
คราวนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เป็นไงฮะ
แต่ต้องบอกนิดหนึ่งว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกจากช่วงซัมเมอร์ที่เขาแข่งขันกันเนี่ย
อ่า
ช่วงปลายปีเนี่ยเสี่ยตันก็แจกทองด้วย
ลอง เอ้ย
ก็แจกทองขึ้นมา
แจกกันทั้งปี
ก็เลยทำให้มันโตไวปี
โตไวฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เป็นไงครับ
เสี่ยตันประกาศเลยแจกทอง หกสิบ วัน หกสิบล้าน
โอ้โหยิงเปี้ยงไปอีกภาคสอง
จัดไปที่เปรี้ยงรหัสรวยเปรี้ยง
อ่า เออ
ได้รับผลตอบรับที่ดีเพราะตอนนั้นราคาทองกำลังขึ้น
โอ้โหกำลังขึ้น
ตอนนี้เสี่ยจันเสี่ยตันไม่กล้าแจกทอง <laughs> ราคาทองกำลังลง
เปลี่ยนเลยคอนโดดีกว่าอ่ะนะ
นะฮะเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยทำให้ตอนนั้นเนี่ยตลาดชาเขียวโตที่สุด
เอ้ย โตอีก
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท
นั่นไงฮะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่นั่นคือจุดสูงสุดแล้ว
จุดสูงสุดละ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มันเกิดการแข่งขันเนี่ยเมื่อมันเกิดการแข่งขันแล้วก็จัดโปรโมชั่นเนี่ยมันจะได้แค่จุดเดียวจุดหนึ่งเท่านั้น
อืม อืม ใช่ฮะ
นะฮะแล้วจากนั้นเนี่ยโอกาสมันจะเริ่มลดลดลง
อืม
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เริ่มถอยแล้ว
คุณตันสร้างความฮือฮา
อุ้ยฮือฮา
แจกปอ
ปอพิบูลสงคราม
ปอเต็กเต็งปอเช่นี่แหละสามคันนะครับแจกเข้าไปสามคันโอ้โหสร้างความฮือฮามากแต่ตลาดเนี่ยลดลงจาก
เออนะ เออ เออตลาดเป็นไงฮะ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
โอ้เริ่ม เริ่มลงแล้วกราฟเริ่มลงแล้ว
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแกมาอย่างนี้เลยมุกนี้
อ่า มายังไงฮะ
แจก
แจกอีก
เบนซ์
เบนซ์
เบนซ์สามสิบกว่าคันห้าสิบคัน
เอ อนั่นแหละ
แจกเบนซ์ห้าสิบคัน
หนึ่งในนั้นก็มีผมด้วย
สร้างความฮือฮาได้เฮ้ยแกได้เหรอ
ผมก็ส่งฝาไปชิงโชค
จะได้เปล่า
ไม่ได้
โอ้ ตกใจคราวนั้นแจกเบนซ์ครับ
เออ อ่ะ
แล้วก็สร้างความฮือฮาขึ้นมาอย่างมากครับแต่ว่ามันก็ถดถอยลงมา
ทด
ตอนนี้ตลาดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหลือหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย
เป็น อือหือลดลงมา
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาจะเป็นอย่างไรแต่หลายคนแต่หลายคนคาดการณ์
จะเป็นยังไง อ๋อ เดี๋ยวต้องติดตาม ว่า อืม
คาดการณ์ว่าไม่ได้ทำให้ตลาดโตหรอก
ทัดใช้กันว่า
ก็ไม่ได้ทำให้ตลาดโตไง
แล้วให้ให้อะไรโต
ไม่ได้ไม่มีอะไรหัวใจคุณตันพองโตขึ้นมา
<laughs> อ๋อไม่ อ่า
นะ
เออ
ซึ่งตรงนี้แหละครับมันก็ทำให้เราต้องมาพิจารณาเพราะว่าสิ่งที่เราเอามาพูดเนี่ย
อืม
หุ้นชาเขียวเนี่ยมันขึ้น
อืม
หุ้นตัวของอิชิตันหรืออะไรมันขึ้นนะฮะแต่เรื่องของเรื่องคือขึ้นมาก็จริงแต่มันเป็นเรื่องของการแข่งขันหลังจากแข่งขันเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่มันก็จะร่วงต่ำลงไปอย่าง
อ่าฮะ อ่า ช่วงก่อนนะช่วงก่อนเพื่อนผมนี่
อะไร ทำไม
ซื้อมาเป็นลังเลย
อ่ะโอ้ยชาเขียว
ตะ ชาเขียวนี่แหละแต่ไม่ได้กินนะเปิดฝาแล้วเทน้ำทิ้ง
เออ ทำไม โอ้โห
เก็บแต่ฝาไปชิงโชค
อืม
<laughs>
อย่าว่าแต่เพื่อนแกเลยหลายคนก็ทำ
เออฮะ
ปะโทอ่ะนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่อยากบอกนะครับ
เออ อ่ะฮะ
พวกบริษัทหลักทรัพย์เขาวิเคราะห์กันยังไง ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยแนะนำให้เป้าหมายสิบสี่บาทเก้าสิบสตางค์แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่ามันจะต้องโตตามที่คุณตันคิดก็คือรายได้จะต้องเป็น
อ่ะเป็นไงครับผม อือหือ
เจ็ดพันห้าร้อย ล้านปีที่ผ่านมาได้
อ่า
หกพันสองร้อย ล้านเอง
อืม
น้อยน้อยน้อยยังไม่ได้อะไร
อ่า
หกพันสามร้อย กว่าล้านนะเออ
อ่า
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าทิสโก้ให้แค่เก้าบาทเอง
ทิสโก้ อือหือ
นะก็ติดตามต่อไปนะฮะว่าพวกนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปหลงกันนะว่าเฮ้ยเราวิ่งเข้าไปตอนนี้แล้วมันจะพุ่งขึ้นทะยานแต่อย่างใด
อ่ะฮะ อืม ใจเย็นๆอ่ะครับผม
มันร่วงต่ำลงมาอยู่นะครับและ พี อีของพวกธุรกิจเนี้ยยังสูงอยู่แค่นั้นเองแหละ